เออ กำลังเลาะหานักร้องนะครับโชคดีแดนสยาม เขาว่าอยู่บ้านโคกศรีนี่แหละครับแต่ว่าหังบ่ฮู้จักว่าว่าจุด ที่หมายว่าเขาจะอยู่หม่องใด
ตำบลใด
แม่นบ่เนาะ โอ้ขนม
เป็นวางสั่นตัวอยู่หลังหมด ต้องถามคน
มีบ่
ฮะเออต้องถามนี่ละ
เปลี่ยวใจสิ้นดีทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดน หัวใจวังเวงไร้แฟนอยู่ชายแดน
อยู่บ้าน จัดสรรทั้งความเมื่อนบ่
แม่นหลังสุดท้าย
ที่บ่มันหลังนี่มั้ง
ท้ายเรื่อง
ฮือฮือพุ่น
เป็นมันปุ่นว่าหลังสุดท้าย ท้าย
อ๋อ
นี่นี่หลัง
หลังไหน
นี่ตรงท้ายรูปเขาก็ว่าเป็นหลังนี่เลย
แม่นบ่
นี่หลังนี่หลังนี่ ไอ้เลี้ยงง่วนเขาว่าเลี้ยง
ยังงัวติ
อืมหลังนี่ เขาก็ขอของเล่นมันจะแอบมันจอดเอาของข้างเขาแม่
แม่นบ่ เฮ็ดหยังน้อ
เปลี่ยวใจสิ้นดีทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดน
โชคดีแดนสยามครับท่านผู้ชมครับ
หัวใจ วังเวงไร้แฟนอยู่ชายแดนสุดแสนล
เออ แล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัวนี่นะเนาะ
แนวหลังสุขใจ สุขกายสบายกันมากแนวหน้าตก
อีออกมา
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อี
โอ
ลากเก้าอี้ออกมา
สวัสดีค่ะคุณแม่
้ยได้ยินข่าวว่ามีงัวมีควายงามแต่เด้
พุ่น
ฮะ
ยืนเบิ่งโซโลเซเลอยู่พุ่น
โอ้ยเพิ่นส้มเงินแสนเงินล้านเพิ่นเลยบัดนี้ โอ้เพิ่นไปไถนาเขาก็ขึ้นมา
หัวแต่ไถหน้าหัวแต่ขึ้นมา ไถแต่มื้อเช้านี่เด้
กันอยู่ พักกันอยู่นี่บ่คะ
ป๊าด
เอาอยู่นี่บ่เข้าบ้านจักเที่ย
เอามันก็ดีแล้วตัวละอยู่เนี่ย
บ้านไผอยู่
พุ่นน่ะ
อากาศดีก็ดอกก็เดีย
บ้านอยู่ในบ้านพุ่นลูกเข้าไปนอนยามมื้อแลง
อากาศดีก็ดอกก็เดียไหม
เฮียหลังใหญ่ผู้ใดไปเหยียบเจ้าพ่อกับแม่บ่ไกลจักเที่ย
ยังสั้นแล้ว ยังสั้นแล้ว เจ้านายเอ้ยแล้วเดี๋ยวที่ไทยหน้าอีพ่อข่อย เฮ้
สวัสดีค่ะพ่อ
ย อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ยังไง
โอ
เมื่อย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 หลายเดี๋ยวนี้
้ ไม่ไรไม่ไร ได้ยิน
เมื่อยเมื่อยธรรมดาปวดแขนซะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ได้ยินเขาว่าไถนาจะมาเศร้าสิว่า
แต่หน้าตั้งเช้า
ก็มืดหมอกพุ่นแล้ว
แต่หกแต่ตีห้า
ป้าเจ้า เจ้าจะได้เสียมาดูก็ดอกเรียแต่มันมันเงินแห้งจะเอา
ยืมรถเพิ่นมา
ผู้ใดเฮ็ดให้ มีคนเฮ็ดให้เนาะยืมรถเขามาแต่เนี่ยกว่าสิฟ้าวนี่
บ่มีคนเฮ็ดให้เลยบ่
ป้า
บ่
เอาคือ
กับ
โอ้
หายาก
อยู่กับแม่สองคนซ้ำนี่ซ้ำเนี่ยนั่น
ยโอ้ยโอ้ย เอานะ นั่ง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 
เมื่อยได้เดี๋ยวนี้เมื่อยหลาย
เมื่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ตัดหญ้าได้เดี๋ยวนี้
คันว่า
เดี๋ยวใส่ยาแก้ปวดให้กิน
ตัดหญ้าทั้งหลายอีก คันว่าเมีย
รอบบ้านนี่
เอาแนวมาไหนเรากินได้มียัง มีแนว
โอ้ยไปล้างหน้าก่อน
งัวใหญ่บางบางลูกบางแต่ละบางหุ่นห้างบางนี่นี่มันจังมาเลี้ยงงัวเนี่ย
น่ะคอกจื้นขนาดนี้เลย
แล้วบางดู แล้วบางลูกแต่ละตัวแล้วมั้ง
ของบ่ได้อยู่
เมียมีอยู่สองแสนกว่านี้เลย
โอ้ยมันก็แม่นแล้วเนาะ
พ่ออันนี้ลูกมันบ่
แม่นโอ้นั่นลูกมันตัวถึกน่ะ
ลูกมันตัวน้อยพุ่น
ตัวน้อยน่ะ
เขาซื้อแล้วล่ะนั่น
อืมว่านเขามาซื้อ
เขาขายแล้วบ่
ขายแล้ว
ป้า
มาเอาพุ่นละ
ป้าดงัวแม่
ขายเท่าใดในตัวนี้ลูกมันน่ะตัวน้อยๆน่ะ
ลูกสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่น
ตัวนี้ตัวน้อยๆสี่เดือน
สี่เดือนสี่หมื่นเดือนละหมื่น
ว่าเขาซื้อได้ไหนว่าจะขายกันท่านบ่ขายดอกมัน
ตัวตัวนี้เท่าใดก็พ่อตัวนี้
ตัวนี้แสนตัวนี้แสนกว่าแสนสอง
แสนสอง ฮะ
ป้าดเราบังนะ
เรา คือเราเลี้ยงตัวเดียวมันคุ้มมันไหม
เรื่องน้อยๆแต่ว่าเรื่อง
เอานั่งนั่งเลยคุยกันจะเข้าเนี่ย สิเมื่อแล้วแวะกายมันเองไว้แวะหา ท่านโชคก็น่าว่าสนอกได้ยินติ่งแต่อัน มันสิว่าโอ้ยเพิ่นมีง่วงงามเด้อว่าซั่น ห่วยว่าซั่น
เอาพยายามมาเท่านึงเลยเด้
ฮะ นี่เกี่ยวกันแล้วจึงนุ่งลงไปห้องหัวลูกเศร้าหน้าอยู่เพิ่นให้ว่าให้เฮาหัวว่าเป็นเกษตรกรมันดีเพิ่งกันตัว อ๋อครับพี่น้องครับมื้อนี้มายามอดีตนักร้องบ่แม่นอดีตปัจจุบันเราก็ร้องคือเก่านั่นล่ะ กับผลงานเพลงที่พี่น้องรู้จักกับเปลี่ยวใจ
ที่ชายแดน
ที่ชายแดน
ครับ
นะครับ สื่อในนามแสดงเสียงเหรอ
โชคดีแดนสยาม
โชคดีแดนสยาม นี่แหละครับเจ้าของช่วงระยะเพลงเจ้าดัง ผมอยู่คนนี้ อยู่
เมืองนอกสิ
บ่ นอกอยู่นอกจังหวัด คอยพุ่นไปอยู่ลมสักพุ่น
เออ
ไปเฮ็ดให้อยู่พุ่น
กับเพ่งคอยกระดังอยู่ช่วงช่วงนั้นดังอยู่ลมสักเด่น
นั่นแหละบุ้ยพี่น้องเอ้ย
ช่วงพศยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะ
เออพุ่นแล้วไปฟังอยู่พุ่นเบ้าเว้ยโชคดีแดนสยามเปลี่ยวใจที่ชายแดน ฟังเยี่ยมใดกับมวลยับแล้วซุมื้อนี่ ไปจะไหนมาจะไหนมาถาม
ซุมื้อนี่บ่ได้ไปไสอยู่บ้าน
มาสอนง่วงงามนี่แหละจี
บ่ ง่วงกับบ่งามดอกกับบ่หลายดอก ก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แหละจังเห็นนั่นล่ะ มื้อเช้านี่ไถนาแต่ดึกๆพุ่นน่ะ
แต่ตี
เท่าปานนี้ติ
เท่าปานนี้
ป๊าด
มือแห้งหลายเดี๋ยวนี้
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
แต่ตีห้า
บ่มีผู้ซอย
เฮ็ดมาแต่ตีห้า
มันนี่สีดำเหมือนสีวันเนี่ย
ดำดำเบิด
ดำนั่น
ได้กล้าได้มุ่งแล้วติมีแล้ว
คุณจ้า
กล้ากระโตกไว้พ่อเรียบร้อยเหลือ ผู้ที่อยากได้ก็มาเอา
โอ้ก็ซะ ดูดูดูครับดูก็บ่ว่าเนี่ยคือสุขภาพเราเราได้น่ะนะ
สุขภาพก็
ใครมันจะใครมันจังเจ้าของเราเจ้าคอยนั่นล่มตั้งแต่สมัยใดบุ
สุขภาพก็ใครแน่อยู่
บ่พอสามสิบนาทีได้เดี๋ยวนี้
เราจะปี
เอ้า
หกสิบหก
ว่ากันล่ะยังเอาหมู่เดียวกันไงยังว่า ก็ซุ่มนี่ละ อัตคารของเมืองนี่ละ
อืม
ก็ มันก็เอาแล้วคนเราบ่มีบ่มีโรคมีภัยเนาะ
บ่ค่อยมีโรคดอก
เออ
บ่ค่อยเจ็บค่อยป่วยปานใด
เออนั่นเราสุขภาพดีอยู่
มัน <laughs> มันทำงานโพดก็บ่จักดอก
บ้านเกิดเมืองนอนเลยหลีใส่ก่อนเจ้านาย
บ้านเกิดเมืองนอนบ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือนั่น
เออ
แท้ๆก็ แต่ก่อนนี่มันขึ้นอำเภอกระนวนเนาะ
เออเอาอยู่พูดสิ
เออซุมื้อนี้เพิ่นแยกออกมาเป็นอำเภอซ้ำสูง
โอ้
อยู่บ้านหมอตำบลคู่ค่ำอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นสมัยสมัยนี้เนี่ยแต่ว่าสมัยก่อนมันอำเภอกระนวน
บ้าน เออ เออเออ
มาอยู่บ้านฝางนี่ก็ได้ เป็นสี่สิบปีแล้วล่ะ
เออ นั่น <laughs> ผมไม่เห็นไม่เห็นนางงามอยู่พี่
อืม <laughs> สิแม่นติ
<laughs> เนาะแม่เนาะ
แต่กี้แม่นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว
เอาแม่นคือเก่าล่ะส่วนลึกในหัวใจก็มีให้เก่านั่นล่ะ
อืม
เออก็เลยมาอยู่พี่ไปที่เป็นปักหลักปักฐานที่พี่เนาะ
แม่นครับ
<coughs> เพลงเพลงอันนี้ผู้ใดเขียนให้เจ้า
เอ่อเพลงเปลี่ยวใจที่ชายแดนนี่เอ่ออาจารย์สรเพชรพิญโย
อืม บ่
เป็นผู้เขียนเล่นดนตรีเองเล่นเอง
โอ้อาจารย์สรเพชรนี่สร้างคนดังหลายคนอยู่ตัวนี้แม่
เบิดทุกอย่าง ครับ ดังหลายอยู่
นี่พิมผ้ามีสมโพธิเมื่อ
จินตลาก็แม่นเด้
จินตลากับแมน
แม่น สมโพธิพิมผ้า แล้วก็มายิบมาย่อยอีกอะไร
เออ เออแมนแมนสุส่วนย่อย
ส่วนย่อยอีกอะไร
เอ๊ะสิไปให้เพิ่นสร้างเจ้าของสิมีซื้อสิได้บ่นะ
จังน้องนุชดวงชีวัน
เออ
ดวงน้องนุชมุนี่ก็แม่นเบิด
แม่นเด้เนาะ
แม่น
ว้ายคู่ขวัญเพิ่นน่ะ
ถ้าเพิ่นได้เออคู่ขวัญเพิ่น
เออ
มายิบมาย่อยคือผมนี่หลาย
<laughs> เจ้าบ่บ่บ่ย่อยเด้
บ่อันอันส่วนที่ที่บ่ฟูฟ้าคือเพิ่นน่ะนะ
เออเออ
พ่อคนหูจักแน่หลาย
หลาย
<laughs> แต่ว่าก็บ่ดังคือเพิ่นดอก
ห่วย
เพราะว่าเพลงเจ้าของก็บ่ค่อยหลาย
มันต้องสืบมันต้อง อ่าฟังกระแสสังคมหรือฟังกระแสโซเชียลเด้เจ้านาย
ก็กระแสก็ก็รู้สึกว่าใครอยู่ดอกแต่ว่ามันมันบ่บ่ไปทางนั้นแล้วซุมื้อนี้
ซุมื้อนี่ติ
โอ้ยแขวมันก็บ่มีแล้วซุมื้อมัน <laughs> บ่คือพวกตัวเนี่ย
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ๋ยคนเกิด เกิดเก่าๆคือกัน
แม่น
อืมนี่เอากาธรรมดาการ อ่าดำเนินชีวิตเนาะแต่ละคนเขาก็ไปแต่ว่าส้มเฮาเจ้าก่อนเนี่ยก็ไปเป็นบ้าเป็นบอ
อืม
คือเก่านั่นล่ะ แต่
ใครอยู่ดอกผู้เพิ่นมีอ่าทางทำมาหากินแบบสบายสบาย
โอ้ยมันบ่สบายเจ้านายหาลางทีก็ไปตัดปาล์มไปแบกยางซอยเมียคือเก่า
อืมอันนั้นมันส่วนย่อยดอก
<laughs> เออกะ
ส่วนหลักมันก็สำบายอยู่ดอกบ่คือจังเฮาเด้
เออ ฮะ
เฮามึงดูตื่นขึ้นมาบ่แม่นหยังไง จังซี่แล้วมาอยู่กับง่วงกับเพื่อนคือในบ้านก็บ่ได้เข้าจักเทื่อเฮียนหลังอยู่ในบ้านก็ได้
บ่ได้ไปนอนจักเทื่อมาฟังแม่ว่าอยู่ว่าหั่นน่ะ
บ่อาย ยี่สิบปีแล้วบ่ได้เข้าไปนอนในบ้านนั่น
เข้าไปจักปี
โอ
แต่ว่าซุมื้อ้นี้ก็ไปอยู่เพิ่นเฮาแต่ย้ายออกมา
พ่อใหญ่แต่ฉันมาแต่ภาคใต้สามปีเลยฉันฉันนอนอยู่
ย้ายนี่เฮาตะพัดตะพัดเรามาแต่ใต้
อยู่นอนอยู่เบียด
อ่า
เราไปอยู่ใต้สิบปีพุ่นเด้อจังได๋
อยู่ใต้สิบปีโอ้ยเนาะ
เออเออเออ
ลูกเต้าไปใช้เบิดบัดนี้
ลูกเต้าก็อยู่นี่อายหนึ่ง
เอาลูกเต้าก็มีเท่านี้เดี๋ยวล่ะ
มีเท่านี้
อีหนึ่งก็เท่านั้นลงไปดำหน้า
เนี่ย นี่สองสามคนไอ้หนึ่งกับสายบุญในบ้านพิการ
ไอ้หนึ่งก็เป็นผู้การ
อืม
เป็นเลือดในสมอง
อันที่นี่ที่ที่มันหน้าเจ้าของเพิ่นบ่
เอ่อ ที่เสาเพิ่นดอกนี่
เซาเพิ่นติ
เออเสาเพิ่น
เอ้
บ่มันเสาดอกเฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ
ย เฮ็ดซื่อๆ
เออ
เพิ่นให้เฮ็ดเฮ็ดปันกันบ่เจ้านาย
ปันกัน
เอออัน
เขาเจ้ามันคนหน้าหลาย
คนหน้าหลายติ
คนพุ่นละในเมืองพุ่นละ
เออเฮา ใส่ไปชีวิตจังสิดีดีดีมากๆเลย
จังสันเด้อลงอันไปดำหน้าจะเข้าก่อน
มัน สิไปดำนาสิแม่โอ้ยเนาะเอาเอา
แม่น
แม่ยังสิไปดำนาอยู่บ่
จะประสาท
ดำหน้าจะไปดำหน้านี่
ทำนาเจ้าของแล้วได้จ้างคนบ่
มันสิบ่แล้ว
บ่บ่จ้างจักแนว
ฮะบ่ได้จ้างมีแต่เฮ็ดเอาดำ
โอ
บ่จ้างจักแนว
ผู้เดียวผู้
้ยเนาะ
เกิดมาเป็นคนบ่เคยจ้าง
นี้เป็นผู้ไถ
เอาแม่จักปีแล้วแม่คือสิไปดำนา
ใช่ไหม
แม่หกสิบ
หกสิบเจ็ด
เจ็ด
เออนั่น
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
พูดอ่ะ
ดำผู้เดียวผู้หอไถแล้วก็ไปหาหญ้า
โอ
บัดนี้แม่ก็ดำผู้เดียว
้ยเนาะ เอา
เฮ็ดไปตามกระเยื่อมเสร็จแล้วได้เท่าไรก็เท่านั้นแหละ
เออแม่เอ้ย
บ่ได้เฝ้าได้ฟังผู้ใดแล้วก็บ่ได้จ้างไผ
แม่นเออเอาเฮ็ดได้เท่าไรก็เท่านั้น
จ้า
อืมจ้างอยู่ทงพุ่น
ทุ่งแรกยัง
พูดอ่ะ
ทงบ้านพุ่นจ้างอยู่
ค่อยจ้าง
ยังมีอีกหลายทงอีกแหละแหละ
เอามี ปีกายก็ได้สองร้อยสามผลในทงนั้น
ป้าที่พ่อข่อย เงินเงินเงิน
ปีนี้ จ้างอันบ้านวานน่ะนะก็เลยจ้างรถไถ
อืม ด้วยมากด้วยมากชีวิตศิลปินนี่บางคนนี่สิบ่คือซุมเฮาเจ้าข่อยปานใดเด้บางคนเพิ่นก็อาจสิเงินเก็บหรือทรัพย์สินเงินทองเพิ่นสิบ่มีรองรับคือเฮาอั่นดอก บ้านเฮานี่มันบ่มีเงินยังก็ยังมีหม่องทำอยู่ทำกินมีหม่องเซาหม่องพักเลยเนาะ
เราซะอย่างแล้วว่าเงินเงินเก็บนี่บ่มีเลยล่ะ
เออ
สมัยกี้
แม่น
มันมันเก็บบ่เปลี่ยน
เออแม่น
ถ้ามันจังสู้มือนี่สิ ถูกจักความแล้วสิเก็บเปลี่ยนอยู่
<laughs> เสียก่อนนี่ได้มาใส่ไปเห็นบ่
โอ้ยมือละ สองพัน กันว่ามันจะของคักแน่
เอ้ยเนาะอีพ่อคุย
ดังสมัยนั้นมือละ สองพัน นี่คักหลาย
ถือว่าคักแล้วเด้ล่ะน่ะ
โอ้ปะโถ
เออเอาผู้ใดสิบ่รู้จักโชคดีแดนสยามลองๆไว้แต่ก็เป็นหนุ่มรูปหล่อซะได้
ไปรับเพี้ยนอยู่ลมสักเป็นปีเนาะ
อยู่ซนนั่นติ
อยู่ส้นลมสัก
เพราะว่ามันมันทหารมันหลายอยู่หั่นน่ะ
แอน
เออเพลงนี้มันเลยติด
ทหารหลาย
น้ำไห้น้ำสวนเนี่ยโอ้ยเปิดชื่อสร้างกันลมสักลมเก่าเนี่ย
ติดอันดับหนึ่งอยู่เป็นสองสามเดือนพุ่นเนาะ
พูดอ่ะ
สาววันแต่
เอามันแต่เปิดอ่ะ
สาววันแต่เราก็มาต่อแสงอรุณ
เออ
แสงอรุณเพชรสองแสงสมัยนั้น
เออหูจักเราอยู่
ไปน้ำสาววันแต่ก็ประมาณเดือนกว่า
เออ
จากนั้นก็มาอยู่แสงอรุณอีกเดือนกว่าคือกัน
โอ้ยเนาะ
พักบ้านเพิ่นเลยวันเถาะ
หากอยู่พุ่นหาตะเวนอยู่พุ่นแล้ววะที
ไปรับเชิญน้ำเพิ่นย่ำมือแรงมาเพิ่นกับผ้าไป
อืม
อืมร้องแล้วสองเพลงสามเพลง
นั่น เออ
กลับขึ้นมานอนบ้านเพิ่นนั่นละ
เออ นั่น
ตื่นต่อมาคำเพิ่นกับผ้าไป
เออ
ให้ว่ามันหูหูจักแทบทุกบ้านว่าแถวลมสัก
เที่ยวลมสักที
ว่ามันทุกบ้าน
<laughs> เอาสำหรับมีสื่อมีเสียงพี่น้องก็ อย่าจดจำ เสียงเพลงเล่าเลยก็นี่คือตัวจริงเสียงจริงเด้อท่านผู้ชมครับ ก็ โชคดีแดนสยาม ซื้อนักร้องเพิ่น
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ซื้ออีหลีซื้อในน้ำซื้อหยังก่อนเจ้านาย
ภูทรสร้อยคำ
ฮะ
ภูทรสร้อยคำ
ผู้ท่อนใส่คำนั่นซื้ออีหลีแล้วเนาะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยากเฮ็ดอีกก็คือเก่าดอกซึ่ง
เสียงเสียงคือเก่าอยู่บ่
ก็ มันก็
สีมันเตรียมร้อยคือตะกี้มันก็บ่คือบันไดละเนาะ
มันก็บ่เต็มแต่มันก็คล้ายๆว่าอัน มันก็พอไปได้อยู่
อืม แต่ว่าไอ้พวก ศิริราร่างกายเขามันก็บ่เตรียมร้อยคือเก่าคือว่านั่นล่ะเออ
แม่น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 
ก็เสีย
คือคือพญาวานั่นน่ะออกไปฟ้อนยังไงคนฟ้อนแบบเลยว่าซั่น <laughs> ผมก็คือกันยังไงคนผมบ่เบิ่งได้หน้าเวทีนั่นน่ะ
ปวดเงยหน้ากันว่าสิ
ผมก็เงยขึ้นฟ้าคือกันซั่นดอก
ไปเจ้า
<laughs> คือพญาฟ้อนอายคนว่า
ปวดอย่างอายคนเตะ
ฟ้อนยังไง
เออเอาอยู่กับลูกกับหลานกับทงกับทาครับเด้อสำหรับอ่าพี่พี่น้องผู้มักผลงานเสียงเพลงของเราอยากที่โทรศัพท์ศัพท์มาคุยกับเรากันมีเวลากะเบอร์โทรศัพท์ไปยังก่อน
อืม
ติดต่อมาผมก็ได้ ผมสิผมสิประสานมาหาเรา
เออเอาเอาน้ำของหมอใหญ่นี่ก็ได้อ่ะ
เด้อ
อืม
นี่ศูนย์แปดหกสองสามศูนย์แปดเก้าสี่ อ่า ศูนย์แปดหกสองสามศูนย์แปดเจ็ดเก้าสี่เด้อโทรมาหาผมก็ได้ท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือหมู่พวกเป็นฝูงกัน
เออเดี๋ยวทั้งพี่จังประสานมาก็ได้
นะครับ แมนเอออยากได้นักร้องเวอร์ชันเก่าๆแต่ว่าไม่มีอ่าความนิยม
เป็นหยัง
กันหลายช่วงนั้นจังสินะ
ครับ ครับ
กะบ่อยากรบกวนเวลาเพิ่นหลายเพิ่นเมื่อย
อืม
เอาสำนีพี่น้องก็คือสิพอเข้าใจแล้วเนาะ
ครับถ้ามีโอกาสก็จังนั่นมาอีก
ก็ เออ
เวลาดีๆที่หาที่เหมาะๆผมมันบ่ค่อยได้อยู่คือเพิ่นคือว่านั่นแหละเวลามันก็บ่หลาย
เออ ฟังข่าวนี่ไถนาตั้งแต่มื้อเช้านี่ตั้งแต่ดึกๆคุณแม่
แม่นเพราะว่าก็ก็ที่จริงว่าสิจ้างอยู่ดอกแต่ว่ารถไถใหญ่มันลงบ่ได้
เออ
เมื่อเขามาว่านก็มันเขาติดลมไถได้คว้างเดียวเขาก็หนี
เกินลูกเกินเปลี่ยวใจสิ้นดี
โอ้เกินติเสียงมันบ่ค่อยดีเด้อ
เออ เออไม่ได้เกี่ยวกัน
มันเมื่อย
ให้เพิ่นชื่อได้
เปลี่ยวใจสิ้นดีทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดน หัวใจวังเวงไร้แฟนอยู่ชายแดนสุดแสนลำบาก
โอเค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 
แค่นี้ติ
เอาแค่นี้ละ
<laughs> ว่าที่จบเลย
ว้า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 คือเห็นเห็นส่งเสียกเมียเมียเมียบ่อยากบังคับ
เมื่อยอยู่ยอมรับว่าเมื่อยหมอ
นะ
อีหลี
อันนี้ ยาแก้ปวด
โอ้ยขอบคุณหลายๆจังว่า
นะ กินหลังอาหาร
นอนยามมื้อคืนมันปวดหม่องแขนพับนี่
นั่นละ
อืม
ตื่นมาเช้าเจ้าสิสว่างเลย
โอ้ยอดพ่อว่าอดสาวาเนี่ย
เออกินหลังอาหารยามแลงนี่ล่ะ
อืมตื่นยามมื้อเช้ามาได้คลานออก
ใช่ก่อน เออเอาเอาไว้ได้เด้อมันจะเบิดตัวนี้อันนี้การเดียวกันแหละแต่ว่ากินอยู่นี่ก่อนก็ได้
โอ้กินนี่ก่อนก็ได้เนาะขอบคุณหลายๆครับ
เออ มันเป็นสมุนไพรซื่อๆหรอก
อืม
กินตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าจะกินของไหม
กิน โดนเติบแล้ว
ตอนเตี๋ยก็ว่าเป็นอย่างกินรสอะไรอยู่ดอกมันจี
กินบ่ถึงสิบนาที
มันก็นะสิบนาทีกินแล้วพักกันหน่อยเดี๋ยวมันจีเศร้าเองมันจีวางเองละก็ ถือว่า ไผ่เตี๋ยวอยู่ที่เอามาให้ พี่น้องได้อยู่ได้กินก็ได้ ก็สิถือโอกาสรบกวนทำนี่เด้อ
ครับครับบ่เป็นหยัง
ก็ เอาไว้โอกาสหน้าจังหวะดีจังมาสิมาเล่นน้ำไม้ดอกหาที่เนี้ยมาสู้กินดอก
ครับ
ฮะ
ครับ
อยู่ดีสบาย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณโชคดีโชคดีโชคดี
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ อ้าวลุกขึ้น
ไปเบิ่งงัวงามเลย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปพูดจะว่าอะไร โชคดีแดนสยาม ไปเบิ่งง่วงงามเนี่ย นี่ดิ บักลาเนี่ยไปจับหลังคุ้งง่วงไหมมันไหมไม่แห่ง
มันกินนม
เจ้ามันเขาทั้งไหน
ทั้งได้ทั้งได้
โอ
นั่นเด้เห็ด้ ป้องให้มันเข้าอยู่
โอ้มันมีช่องนี่บ่โอ้
ใช่
นั่นมีช่องนั่นไหม นี่แม่มันก็เป็นตะแง่งตัวง่วงไหมล่ะบงเนี่ย ป้าที่พ่ออีแม่
เราบ่เลี้ยงงัวจีโปจีปูอีหยังก็เหี้ยงัว
เสือ มัน อัน
งัวปลาสีมันงัวน้อย
มันนั่นโอ้ยเลี้ยงหลายๆซื่อๆคุณภาพบ่มี
จังหวะนี่ตัวล่ะหมอซี่แม่โอ้ย
เลี้ยงเลี้ยงปริมาณซื่อๆขายหาตัวก็บ่ได้ทอดตัวนี้ตัวเดียว
เออปริมาณจะซื้อมาเนี่ยหมอ หมอไอ้บ่ทอบ่ทอ
ฉันเรียกก็ก็ที่เลี้ยงงัวจังสี่วันเถอะ
อืม นี่มัน
บ่ได้ขายก็ไว้นี้มันก็ได้ลูกปีละตัวอยู่แล้ว
ก็พูดแล้ว โอ้ยโอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำถือถือถือคักแล้วล่ะ
แต่ที่หลายอยู่เลย
อืม
บางโอ้วางแรงหั่นล่ะหลาย
เออ
เป็นเป็นสิบพุ่นเด้
เออ แต่ว่าของปล่อยออกกันเถอะ
แต่ว่ามัน แต่ว่าของบ่มีราคานี่ดอกมีราคามีแต่ราคาเจ็ดแปดหมื่นนี่ล่ะ
เออ
นี่มันแม่เดียวเนี่ยจ้วงไว้อัน <laughs> หลักสอง
เออ
ว่ามันให้ลูกดีนะ
เออเออ
นี่ก็ทับม่านแล้วเดี๋ยวนี่ม่านอีกแล้วเดี๋ยวนี่
แม่มันเนี่ย
ได้เดือนกว่าสองเดือนแล้วมั้ง
อืม
อันนี้ฝรั่งเขาเอาแล้วเมื่อวานนี่
เนี่ย
ฝรั่งอยู่สวนปาล์มในบ้านนี่แหละ
สี่หมื่นบาท
มันวนตะโดนแล้ว
โอ้
มันที่งัวมันมีงัวอีป้อมันเกี่ยวไปคุ้ม
ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้
อืม
แต่มันตัวแม่เขาบ่ทันขายดอกอันนี้ว่าตัวผู้
ตัวนั้นเรียกผู้หรือแม่เนี่ย
แม่
เออเอาจงไว้จงไว้ อ่ะเมียละเด้อสัตว์
นี่ก็แปดหมื่นผู้นี้นั่นก็ได้
โอ้ยมันก็ควรสมควรมันเป็นยังไงมันก็เป็นแต่ฟังดอกง่วงงามก็รอ
บ่น้อยๆแม่สร้างบ่ย้านงัว
เอามันเขาก็สิเคยอยู่น้ำกันล่ะล่ะ
มันบ่ส่วนมันดอกแต่ว่าอีใหญ่ไกลบ่ได้
ครับพี่น้องครับบอกกันมาพากันไปนะครับคันพี่น้องมีเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับฤทธิ์ดวง กินยายังกับว่าเศร้ากินยายังกับว่าหายฝากไว้สำหรับสมุนไพรของยายนายัน นี่ครับขวดเดียวอายุฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็มีหัวยายพร้อมครับพี่น้องครับ ค่ะท่านที่มีปัญหาเลี้ยงฤทธิ์ดวงทวารโทรหาผมครับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่เท่านั้นพี่น้องไว้ใจได้ครับ